สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ เอามื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินเนื้อย่างครับพี่น้อง แฟนคลับหลายๆท่านเพิ่นว่าอยากเห็นบ่าวท้าวกินเนื้อย่าง แต่ว่าบ่ได้ใช้เตาอันถ่าน เตาอันดังฟืนดังถ่านนะครับเด้อ เอาเตาไฟฟ้านะครับ มันจั่งใส่ได้หลายพี่น้อง โอ้ มดแดงกัด โอ้ <laughs> มดแดงกัด มื้อนี้อยู่ทุ่งนานะครับ อยู่ทุ่งนา แต่ว่าพอดีพ่อเพิ่นต่อไฟมาสระ ข้างคันสระนี่ บ่าวท้าวก็เลยดึงไฟมา เอากระทะไฟฟ้ามาเสียบ โอ้ ทันสมัยครับพี่น้อง เอาแบบไฟฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันจั่งทันใจ ใส่ได้หลายๆโลดพู้นนะ เบิ่งติพี่น้องเอ้ย โลกว่า บ่าวท้าวใส่ทีเดียวเลย เนื้อหมูอันแบบแผ่นกลมๆนะพี่น้อง เสียงอาจสิดังจอดแจดจอดแจดแหน่เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งมันพอดีเลยพี่น้อง เบิ่ง เอามาทางนี้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ เอ้า อันต้มนี่บ่ทันปานใดเด้อครับนี่ เอาเนื้อปลาลงต้มครับพี่น้อง มีเนื้อปลานำ เอามา แซ่บๆนำบ่าวท้าวครับ มื้อนี้ผักก็สิเป็นแบบผักจากร้านเนื้อย่างนะครับเด้อ กินกับกินแกล้มเอาผักกะหล่ำนี่ครับ อาจสิบ่สะใจปานผักอันนี้นั่นปานใดนะครับ โอ้ ทุลักทุเลจักหน่อย มีเสียงรอบข้างนะครับ มีเสียงรถไถ มีเสียงนก เสียง โอ้ หลายอย่างนะครับ ช่วงยามมื้อแลงนะครับ น้ำจิ้มก็ของร้านนะครับ เพิ่นเอามาให้นะครับ เอา มาพี่น้องมา กินเนื้อย่างแซ่บๆนำบ่าวท้าว คันสิค้างไว้นี่ก็บ่ได้เด้อพี่น้อง เพราะว่ามันฮ้อน <laughs> เอา ต้องเอาวางไว้ลุ่ม คือสิสุกแน่ล่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวท้าวใส่ตะเกียบก็บ่ค่อยถนัดปานใดครับ มันเป็นมึนๆจั่งใด โอ้ยเนาะ <laughs> จัดให้เลยพี่น้องเด้อ โอ้ เอาให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับ โอ้ เอาฮ้อนๆโลดครับ หมูนุ่มๆ หมูนุ่มดีขนาด เดี๋ยวบ่าวท้าวสิคีบออกแล้วมานั่งกินคักๆก่อนพี่น้อง เอาอยู่ลงบ่าวท้าวว่า น้องเนาะ คีบใส่จานนะครับ เบิ่ง คีบหมูออกคักๆก่อนพี่น้องพุ่นนะ โอ้ย พอดีแหละซ้ำนี่ เอาไหม้เอาแหมหลาย บ่าวท้าวมันบ่แซ่บ นี่ คีบออกไป คีบใส่อันนี้ออก <coughs> จริงๆแล้วอยากเอาอันกระทะมานั่งกินครับ แต่ว่ามันสิโดนครับพี่น้อง มันสิเหิง เหิงโพด อันแนวย่างนี่ก็บ่าวท้าวก็ลงไว้ ให้มันย่างไปอันนี้ก่อน ถ่าแต่แนวต้มนะครับที่นี่ อย่าให้มันสุกหลาย โอ้ พู้นนะ บักหลายเลยพี่น้อง เอา ขวมก่อนซะเลยเนาะ ถ่าแนวต้มครับที่นี่ แนวต้มก็สิมีเนื้อปลา โอ้ สุกแล้วล่ะนี่ เนื้อปลา เนื้อปลา บ่าวท้าวเอานี่ลงนำกัน อัน อันนี้นะ นี่ แมงกะพรุน แมงกะพรุน กับ 30 กีบ เขาบ่เอิ้นว่า 30 กีบเนาะ ถ้าเป็นแนวนี้ เขาเอิ้นว่า อันหยังเกาะ สะไบนาง สะไบนางครับพี่น้อง นี่ โอ้ บ่ถนัดปานใดอันนี้ก็ได้ หมุนไฟ หมุนไฟตัวนี้ไว้ มีสองระบบเพิ่นว่า <laughs> บ่าวท้าวบ่ถนัดปานใดดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวต้มคักๆ ก่อน แล้วเอามากินให้พี่น้องเบิ่งเลย บ่าวท้าวว่ามันบ่สะใจ ถ้ามาค่อยคีบกินเนาะ มันบ่คักปานใดครับ เอามาพี่น้องมา เอาใหม่พี่น้อง เพราะว่าหว่างหั้นนี่เทิงย่างเทิงกินนำ โอ้ บ่ค่อยถนัดครับ บ่าวท้าวย่างเรียบร้อย ต้มเรียบร้อย เอามากินให้พี่น้องเบิ่งเทื่อเดียวเลยนะครับ หลายเติบ <laughs> นี่นะ น้ำจิ้มถ้วยบักใหญ่ นี่นะครับ น้ำจิ้มมันจากร้านเพิ่น แล้วก็มีผัก ส่วนมากมีแต่ผักกะหล่ำครับพี่น้อง ผักกะหล่ำ แล้วก็ผักอันโหระพา บ่าวท้าวกินดิบเลยครับ บ่ค่อยมักผักต้มปานใด บ่ค่อยมักผักต้มผักลวก เอามาแซ่บๆ กันต่อครับพี่น้อง <laughs> นะ เห็ดเข็มก็มีแต่หัวงามๆ โอ้ย ยังฮ้อนอยู่เลยพี่น้อง โอ้ย ลวกลิ้น เอาแนวมันบ่ฮ้อน พู้นนะ แซ่บๆ พี่น้อง ก็บ่ค่อยถนัดปานใดดอกครับ ตะเกียบก็ได้ เอามือซะบ่เนาะ นี่ละ แซ่บๆ สะไบนาง โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย นั่นละ ความบ่ถนัดบ่าวท้าวพอดีนี่ เสร็จบ่ <laughs> มันหันย่านว่า ช้าไปแล้วพี่น้องนะครับ ก็เลยฟ้าวย่างแล้วมาใส่ถาดโลด ใส่ถาดเรียงกันหมดเลย ติดแจ่วดีขนาด ผักกะหล่ำมันกรอบเนี่ย <laughs> กรอบดีครับ เป็นจังไดพี่น้อง มันก็ขัดบ่าวท้าวอยู่ ไข่กลัว ผักมันไหมาก ผักโหระพา บ่าวท้าวบ่ได้กินไปนำย่างไปนำนะครับเด้อ มันบ่สะใจปานใดครับย่างแล้วมากินเทื่อเดียวโลด <laughs> โอ้ มีปลานำเลยครับ เป็นเนื้อย่างแบบบุฟเฟ่ต์บ่าวท้าวมา ว่า มีปลานำเลือกได้ เด้อพี่น้องเด้อ นะ กระพุ้นพร้อมเนี่ย ยำกรุบกรุบดีครับ กระดูกหมู ใส่เข้าไป 3 ตอน คักๆโลดพี่น้อง คันว่ากินเนื้อย่าง ถ้าให้พี่น้องเบิ่งกินยากอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยังวะเด้ มันคาเตา กินเนื้อย่างอยู่ทุ่งนา หนวดผักบุ้ง ใส่ตะเกียบอันนี้บ่าวท้าวบ่ถนัด <laughs> คีบถือคีบปิดอยู่ เอา สู้ไป <laughs> 30 กีบลงมา โคเล่โคเล่ กรุบกรุบเลยพี่น้อง โอ้ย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  <laughs> บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเด้อ มาค่ำแหน่จักหน่อยคือเก่าครับมื้อนี้ ครึ้มๆ คือฝนสิตกเลย ประมาณ 5 โมง 5 โมง 6 โมงแลง น้ำจิ้มคือบ่กวาบบาบ <laughs> เนื้อปลานะครับ มันแซ่บ เอาบ่วงออกส่วนมาใส่ จั่งสิบ่เหี่ย นี่ ส่วนใส่ ส่วนใส่โลดพี่น้อง เนื้อปลาบักหลายเลยพี่น้องนะ กินปลาหลายๆ เพิ่นว่ามันสิฉลาดเพิ่นว่า เอาเบิ่ง <laughs> สิลื่นกันอยู่บ่ พูดนะ โอ้ เอา โอ้ย คนกินเขาคือเก่งเลย คีบใส่อัน คีบเม็ดข้าวเลย หาตอนมึงไงบ่าวท้าวมันคีบบ่ได้ เสียงลมหิวมายังไง ทุลักทุเลกินยากแหน่จักหน่อยครับคลิปนี้ เอามาหน่อย ตอนปลาตอนนี้ไง แมงกะพรุนมันยำกัน กรุบกรุบกับสะใบายนาง ปลากันยังเลย โอ้ <laughs> หมูบินต่ำก็ได้อยากกินเนื้อย่างนำ ถ้าไปกินอยู่ร้านนี่เลยนี่ บ่าวท้าวสิบ่ค่อยเอาขึ้นย่างนะครับ ได้สิต้มเอา บ่าวท้าวว่ามันสิแซ่บกว่า ฝูงบินต่ำก็ได้ <laughs> มาจั่งใดกัน คือหลายครับ มันเลือดหมู โอ้ย แซ่บๆ พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ย่างสดๆ ให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าบ่าวท้าวว่ามันทุลักทุเล มันบังพร้อม มันบ่เห็น บ่าวท้าวย่างแล้ว ต้มแล้ว จั่งเอามากินให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้บ่เบิดหรอกครับ มันกินแล้วมันเป็นเลี่ยนๆ เพราะว่ามันเป็นมันหมู เป็นมันหมู เป็นอันนี้นะครับ เอา บ่เบิดนะครับพี่น้อง มื้อนี้เนื้อย่างโลครึ่งนะครับ ก็บ่เบิด ก็มีผักมีอันนี้นำ แต่ว่าผักบ่าวท้าวบ่ได้ลวกนะครับ บ่ได้กินเทิงเตาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ย่างแล้วจั่งมากิน เอา เพื่อความสะดวกแล้วก็เพื่อความรวดเร็วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ากินเทิงเตามันต้องไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ นะครับ เอาบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ทางหลังทุ่งนา เบิ่ง หมอบถ่าอยู่พี่น้อง <laughs> เห็นแต่หู <laughs> เอา กะมาเฝ้านะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อแลง คลิปกินเนื้อย่างนะครับ อาจสิทุลักทุเลจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากับอันไม้คีบสองอันนี้นะครับ ยามใดยามนั้นครับ บ่าวท้าวใส่มันบ่ถนัด มันบ่คือจกข้าวเหนียวปั้นพี่น้อง คือว่าล่ะ มันถนัดไผถนัดมันเนาะพี่น้องเนาะ เอา ก็คือสิบ่ว่ากันนะครับ หลายท่าน FC แฟนคลับหลายท่านเพิ่นขอมา จัดให้เลยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าบ่เต็มที่ปานใดนะครับ เนื่องจากว่าบ่าวท้าวบ่ถนัดกับอันนี้ <laughs> กินก็บ่ค่อยสะดวกปานใดนะครับ ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ ที่อาจสิกินเบิ่งแล้วอาจสิขัดๆ แหน่จักหน่อยนะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้กินเนื้อย่างก็ฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ มักกะไลค์ ถืกใจก็แชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ